เวลาพิมพ์ออกมานะครับ มันจะเป็นเส้นๆนะฮะ เป็นแถบเป็นแถบ ตัวหนังสือจะไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะครับ มันเหมือนบางจุดก็จะขาดหายไปนะครับ ตัวนี้เป็นปรินเตอร์ยี่ห้อ Brother นะครับ แบบ Inkjet นะครับ รุ่น MFC-J415W นะครับ ตัวนี้ใช้มาค่อนข้างจะนานมากนะครับ ประมาณ 10 กว่าปีแล้วครับ ไอตัวแสดงผลตอนนี้มืดไปแล้วครับ แต่ฟังก์ชันอื่นก็ยังคงใช้ได้นะครับ เช่นปุ่มการแฟกอะไรยังใช้ได้ทุกอย่างครับ ยกเว้นเวลากดอะไรเราจะไม่รู้ว่าตอนนี้เครื่องมันทำงานอะไรอยู่นะครับ ปัญหาตอนนี้ก็คือเวลาพิมพ์ออกมาเนี่ย ตัวหนังสือมันก็จะเป็นเส้นๆนะครับ โดยเฉพาะสีแดงนะครับ ก่อนอื่นการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลองคลีนทำความสะอาดหัวพิมพ์ก่อนนะครับ โดยเข้าไปสู่ในโหมด Maintenance นะครับ แต่มันก็น่าเสียดายที่ตัวนี้จอแสดงผลมันดับไปแล้วนะครับ ก็จะยากนิดนึงในการที่เข้าสู่โหมด Maintenance นะครับ เพราะว่ามันต้องมีการตอบสนองมาที่จอแสดงผลนะครับ ถึงจะง่ายต่อการกดปุ่มคำสั่ง โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ อย่างแรกก็เราจะปิดปรินเตอร์ก่อนนะครับ ก็ปิดสวิตช์หรือไม่ก็ดึงปลั๊กออกนะครับ สวิตช์มันจะอยู่ด้านข้างนะครับ เดี๋ยวต้องรู้ดูก่อนนะว่าซ้ายหรือขวา ตัวนี้ไม่มีสวิตช์นะครับ เดี๋ยวใช้การดึงปลั๊กหรือไม่ก็ใช้พวกปลั๊กพ่วงก็ได้ครับที่มีสวิตช์อยู่ ตอนนี้ผมปิดไปแล้ว ปิดสวิตช์ไปแล้ว การเริ่มก็คือเดี๋ยวกดเมนูค้างไว้นะครับ เมนูค้างไว้แล้วก็เสียบปลั๊กนะครับ หรือกดสวิตช์ปลั๊กพ่วงให้ไฟ 220 ถูกจ่ายมาที่ตัวปรินเตอร์นะครับ ก็กดค้างไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งไฟขึ้นกระพริบแบบนี้ฮะ ทั้ง 4 ปุ่ม พอเห็นไฟกระพริบเสร็จก็ปล่อยมือเลยครับ ตอนนี้เราก็เข้าสู่ Maintenance mode ไปแล้วนะครับ แต่หน้าจอไม่แสดง ก็ขอให้รู้ว่าพอมีไฟกระพริบ4กระพริบแบบนี้ฮะ แต่รุ่นอื่นน่าจะอาจจะมีปุ่มไม่ครบเท่านี้นะฮะ ตอนนี้มี 4 ปุ่ม ต่อไปให้กดทำตามเลยนะครับ กดเลข 7 กดเลข 6 กดโอเค ตัวนี้เป็นการ บอกว่าเราจะ ทำความสะอาดทั้งหมดนะครับ ต่อไปกดเลข 4 กดโอเค ต่อมาก็กด Mono Start นะครับ แล้วก็ printer ก็จะเริ่มทำความสะอาดตัวเองนะครับ ทำความสะอาดหัวพิมพ์นะครับ เดี๋ยวมาลองดูว่าอาการ ที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คือแบบนี้ ผมทดสอบการพิมพ์ เดี๋ยวก็มาลองเปรียบเทียบกันนะครับว่าหลังจาก ให้ตัวเครื่องทำความสะอาดหัวพิมพ์ไปแล้วเนี่ย การปริ้นสีออกมาจะดูชัดเจนกว่านี้หรือเปล่านะครับ ต้องแนะนำว่า ปรินเตอร์เนี่ยปกติเนี่ย เราเปิดแล้วก็ต้องปิดใช่ไหมครับ แต่สำหรับผมจะเปิดปรินเตอร์ไว้ตลอดเวลา ปรินเตอร์จะทำความสะอาดตัวเองตอนเราเปิดเครื่องนะครับ จะสังเกตว่าพอเราเปิดเครื่องเนี่ยปรินเตอร์จะ initial ตัวเองแล้วก็ เริ่มทำความสะอาดตัวเองก่อนนะครับทำความสะอาดหัว แต่ถ้าเราเสียบปลั๊กเปิดไว้ตลอดเนี่ย มันก็จะไม่มี process ในการทำความสะอาดหัวนะครับ ก็ต้องมาทำแบบที่ผมทำตอนนี้นะฮะ หรือสำหรับใคร ที่เปิดปิดตลอดแต่ก็ยังมีปัญหาพิมพ์ออกมาไม่ชัดนะครับ เช่นสีเหลืองเป็นแถบๆเหมือนเส้นมันขาดหายไปก็ลองวิธีนี้ได้นะครับ โอเค ตอนนี้น่าจะเสร็จแล้วนะครับ อาจจะให้เวลามาสักแป๊บหนึ่งจนเสียงปรินเตอร์เงียบไปนะครับ แต่ถ้าใครจอแสดงผลยังโอเคอยู่ก็ดูตรงนี้ได้นะครับ แต่เพลินของเราเสียไปก็รอจนปรินเตอร์เงียบไม่ทำอะไรต่อนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะปิดสวิตช์ แล้วก็เดี๋ยวลองเปิดอีกทีนึงแล้วก็ปริ้นดูครับว่า อาการที่ปริ้นออกมาเป็นเส้นแถบๆไม่ชัดเนี่ยมันจะหายหรือเปล่านะครับ การทำความสะอาดหัวพิมพ์ก็ใช้เวลาประมาณ 3 นาทีนะครับ ตอนนี้เสียงเงียบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ปิดสวิตช์ดูแล้วลองปริ้นอีกทีครับ ตอนนี้ผมปิดสวิตช์ไปแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองปริ้นออกมาดูนะครับ ผมจะถ่ายชัดๆให้เห็น ตอนนี้ปริ้นเสร็จแล้วนะครับ ลองมาเทียบกันดูนะครับ ก่อนและหลังทำความสะอาดหัวพิมพ์นะครับ ผมจะใช้คำที่แตกต่างกันนะครับ ครั้งแรกเราก็จะใช้คำว่า ลองดูใกล้ๆนะครับ ตัวนี้เป็นการพิมพ์ครั้งแรกนะครับ ก่อนที่เราจะทำความสะอาดหัวพิมพ์นะครับ ตัวนี้เป็นครั้งที่2นะครับ หลังจากเราทำความสะอาดหัวพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ สีสันก็จะสดใสนะครับ ไม่มีรอยขาดใดๆนะครับ ไม่มีเส้นขาดนะครับ ตอนนี้ให้เห็นความแตกต่างชัดๆนะครับ สีสันก็จะสดใสขึ้นนะครับ สีจะเข้มขึ้น รอยขาดที่เห็นครั้งแรกนี่ก็จะ หายไปนะครับ การล้างหัวพิมพ์ก็เป็นการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับ ถ้าเกิดเราปริ้นออกมาแล้วสีมัน ไม่สดใส บางเส้นก็ขาดหายไป ตัวอักษรดูไม่เต็มนะครับ เหมือนที่ผมได้ปริ้นออกมาดูในการทดสอบการปริ้นครั้งแรกนะครับ ปัญหาไม่ว่าจะเกิดขึ้นที่สีใด สีเหลือง สีฟ้า สีแดงก็ ใช้หลักการเดียวกันนะครับ ก็ตัดสินใจ ทำความสะอาดหัวพิมพ์ได้เลยนะครับ ในกรณีที่พอเราทำความสะอาดหัวพิมพ์เสร็จแล้ว ปัญหาก็ยังมีอยู่นะครับ ก็แสดงว่าหัวพิมพ์เราน่าจะมีปัญหาแล้วนะครับ ก็แนะนำให้ส่งให้ช่างที่มีความเชี่ยวชาญด้านปรินเตอร์เป็นผู้ดูแลจะดีกว่านะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับผู้ที่ใช้ปรินเตอร์ Brother นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดๆก็ได้นะครับ ก็ใช้ การกดลักษณะเดียวกันนะครับ ส่วนใครที่มีปรินเตอร์ที่มีจอก็จะง่ายหน่อยนะครับ ในการที่เราจะกด เพราะว่ามันก็จะบอกเป็นขั้นเป็นตอนในตัวจอแสดงผลนะครับ ฝากกดติดตาม ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมจนจบครับ สวัสดีครับ